ปลั๊กไฟ IoT มีและดียังไง ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นจริงหรือ วันนี้เราจะมาแนะนำ หก ประโยชน์ของปลั๊กไฟที่สั่งงานด้วยแอปผ่านมือถือ หนึ่ง สะดวกสบายขึ้น สำหรับคนที่ทานกาแฟตอนเช้า ก็สามารถสั่งงานให้ต้มน้ำร้อนได้ตั้งแต่อยู่บนที่นอนทำให้ไม่เสียเวลารอ จึงสามารถทำภารกิจหลังตื่นนอนได้อย่างสบาย สอง ลดความกังวล หลังจากที่ท่านเดินทางออกไปจากบ้านแล้ว แต่ก็สงสัยว่าปิดกระติกน้ำร้อนและพัดลมหรือยัง ท่านก็สามารถเช็คสถานะบนมือถือได้เลย สาม ระหว่างที่เดินทางกลับบ้าน ท่านก็สามารถใช้แอปเปิดพัดลมเพื่อคลายความร้อนภายในบ้าน สี่ ใช้เปิดพัดลมระบายความร้อนให้สัตว์เลี้ยง โดยที่ท่านไม่ต้องกังวลว่าพัดลมจะทำงานหนัก และทำให้เกิดความร้อนจนเป็นอันตราย เพราะท่านสามารถควบคุมการเปิดปิดได้ทุกที่ ห้า ในค่ำคืนที่ท่านไม่อยู่บ้าน ท่านก็สามารถใช้เปิดปิดโคมไฟในบ้านหรือห้องนอน เพื่อให้เหมือนกับว่ามีคนอยู่ในบ้าน เป็นการป้องกันผู้ไม่หวังดี หก สำหรับคนที่ชอบดูทีวีหรือฟังเพลงก่อนนอน ปลั๊กไฟ IoT ยังมีโหมดตั้งเวลา เปิดหรือปิดตามต้องการ ส่วนวิธีดาวน์โหลดปลั๊กไฟ IoT ของ Walk เข้าไปที่ ไลน์ และสแกน คิว อาร์ Code กดดาวน์โหลด กดลงทะเบียน ใส่อีเมล กรอกรหัสที่ Walk ส่งมาในอีเมล ตั้งรหัสส่วนตัว กดเพิ่มอุปกรณ์ กดเต้ารับไฟฟ้า ปรับเลือกสัญญาณ Wi-Fi เป็น สองจุดสี่ กดถัดไป กดสวิตช์ on off ค้างไว้ประมาณ ห้า วินาที จะมีไฟกระพริบเร็วๆ ปลั๊กไฟก็จะทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi กด Confirm และ Next รอการเชื่อมต่อระหว่างปลั๊กไฟและ Wi-Fi เสร็จสมบูรณ์ ท่านสามารถเปิดปิดพร้อมกันทั้งสี่เต้ารับ หรือจะเปิดปิดแยกเต้ารับกันก็ได้ ท่านยังสามารถตั้งชื่อเต้ารับแต่ละตัวตามชื่อเครื่องใช้ไฟฟ้าของท่านก็ได้ และท่านก็ยังสามารถตั้งเวลาเปิดปิดของเต้ารับแต่ละตัวได้อย่างอิสระ นอกจากนั้นปลั๊กไฟ Walk ซี ที ดับเบิลยู สี่หนึ่งหก ก็ยังมี ยู เอส บี มาให้อีก หก ช่อง และระบบ Surge Protector เพื่อป้องกันไฟกระชาก และรับประกันตลอดอายุการใช้งาน ส่วนใครที่มีไอเดียดีๆ ในการใช้ประโยชน์จากปลั๊กไฟ IoT สามารถคอมเมนต์ที่ข้างใต้นี้เพื่อมาแนะนำการใช้งานกัน ขอบคุณที่ชมไอเดียคลิป หก ประโยชน์ของปลั๊กไฟ IoT